ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มาแก่ฟางนะครับ แก่ฟางไปห่มให้ต้นบักพร้าว นี่นะครับ ก็สิเอาฟางมาห่มให้ต้นพร้าว ต้นยางนานะครับ แล้วก็ต้นไม้ซึ่งที่ผมปลูกไว้นี่แหละครับพี่น้องนะครับ วันนี้ก่อนออกตลาดนะครับ ก็มาเฮ็ดเวียกไฮ่เวียกสวนจักหน่อย นี่นะครับ ยางนาก็เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ ก็เลยต้องเอาหน้าแล้งนะครับ พี่น้อง หน้าแล้งสำคัญนะครับ ถ้าเราบ่มีเวลาที่จะมาหดน้ำนะครับ เราก็ต้องเอาฟางนี่แหละพี่น้องมาห่มดินนะครับ ฟางมาห่มต้นไม้เฮาไว้นะครับ เพื่อมันเกิดความชื้นนะครับ พอมันเกิดความชื้นแล้วเนี่ย เราจะบ่ได้มารดน้ำมันนะครับ นี่ครับ เมื่อก่อนผมก็เฮ็ดจังซั่นนะครับ เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยนะครับ บ่ค่อยมีเวลานะครับ ก็เลยบ่ได้ห่มนะครับ ปีกายก็บ่ได้มาห่มนะครับ ก็เลยว่าปีนี้นะสิเอาฟางมาห่มให้เต็มเลยนะครับ นี่ห่มต้นยางนานะครับ ต้นยางนาที่ปลูก แล้วก็ต้นบักพร้าวนะครับ ต้นกระถินเทพานะครับ โซนนี้สิห่มไปเบิดเลยนะครับ มื้อนี้ก็สิบ่แล้วดอกนะครับ มื้อนี้ก็สิได้มีเวลาเฮ็ดอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ เฮ็ดแล้วก็พอสายมาจักหน้อยนะครับ สักเที่ยงนี่ก็สิได้ไปแล้วนะครับ ออกตลาดนัดพี่น้องนะครับ นี่นะครับ พี่น้องก็ค่อยห่มมาเรื่อยๆประมาณนี้นะครับ ผมมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับ นี่นะครับ ก็สิห่มนี่ อันนี้ก็สิห่มเบิดนะครับ นี่ ไปนี่ละ แต่มื้อนี้คือจังสิหอบปกต้นไม้ได้บ่เบิดนะครับ เดี๋ยวผมสิไปแก่มาท่อนๆๆไว้ก่อนนะครับ แล้วมื้อใดว่างผมยามมื้อเช้าหรือว่ายามมื้อแลงนะครับ ผมออกมานา ผมจังสิมาหอบปกปกปกโคนต้นไม้นะพี่น้องครับ นี่ เฮ็ดประมาณนี้นะครับ นี่ต้นมะพร้าวผมนะครับ ต้นนี้ผมตีไว้ว่าอีกประมาณปี 2 ปี ปีหนึ่งถึง 2 ปีนี่ต้องได้กินหมากนะครับ เร่งใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ ก็คือเอาขี้งัวนะครับ ถุงนึงเลย ถุงปุ๋ยนึงนะครับ ขุดดินพรวนดินจักหน่อยแล้วก็ขี้งัวโรย โรยรอบ อย่าโรยใส่โคนต้นมันเด้นะครับ ผมไม่ได้โรยใส่โคนต้นนะครับ ผมโรยใส่โดยรอบเลยนะครับ โดยรอบนี่นะครับ แล้วก็ฟางปกไว้ห่มดินให้มันเกิดความชุ่มชื้นนะครับ พี่น้อง เพราะว่าเราบ่ได้มาหดน้ำมันเนาะ เราก็เฮ็ดอยู่ประมาณนี้นะครับ ช่วงหน้าแล้ง อ่ะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ่ายทอดวิถีเกษตรให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันส่ำนี้นะครับ พูดละนะครับ เดี๋ยวผมมีอย่างใหม่ๆนะครับ ให้พี่น้องได้